สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ สร้างสรรค์มาเพื่อคนลัคนาราศีกันย์ค่ะนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะชาวราศีกันย์นะคะ ดาวพระเกตไปอยู่ในภพวินาศนะนะคะวินาศเนาะมีจันทร์ไปลอยอยู่ที่ภพวินาศด้วย29เนาะนะคะ ดาวอังคารกับดาวศุกร์เนาะเป็นลาภผลความสำเร็จค่ะนะคะ ดาวอังคารกับดาวศุกร์เนาะนะคะโอเคล่ะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราไม่ได้ดูโหราศาสตร์ไทยแต่ก็จะเกริ่นๆไปด้วยนะคะ เพราะว่าแม่ฟ้าใช้วิธีการนะคะ อ่านโหราศาสตร์ไทยกับไพ่ยิปซีกระทบกันเนาะนะคะตนุ กระดุมพระสัจจะ พันธุบุตตอริปัตตนิมรณะ สุภ กัมมลาภวินาศนะโอเคค่ะนะคะ คนราศีกันนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ เมื่อดาวพระเกตไม่ให้คุณเนาะนะคะ อุปสรรคปัญหาก็เลยเยอะค่ะนะคะ ช่วงนี้นะคะ นะคะ แล้วก็อะไรต่างๆ นานาเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติเนี่ยนะคะ ให้กราบให้ไหว้ให้บูชาท่านนะคะ เอาที่เราสบายใจอะค่ะ ตามถูกจริตของเรานะคะ กระดุมพระนะคะ การเงินเงินสดจะได้จากเพศผู้หญิงนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ สหัชชะเพื่อนฝูงนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้นะคะ พันธุนะคะ โชคลาภวาสนามาจากที่บ้านค่ะนะคะ พันธุแปลว่าบ้านก็ได้เนาะนะคะ แต่ได้10เหรียญนี่แปลว่าสำเร็จและเป็นผลคนที่ราศีกันถ้าหากหาเลขหาเบอร์ หาอะไรที่อยากจะเสี่ยงทายเอาสายที่ชอบดูลอตเตอรี่ดูหวยเนาะนะคะ ใครไม่ชอบก็มองผ่านไปก็เอาเป็นโชคลาภด้านการงาน ให้ติดต่อสื่อสารกับคนที่เป็นผู้หญิงเนาะพันธุนะคะ บุตตะค่ะนะคะ ลูกหลานบริวารบุตตะนี่รวมถึงกิจการใหม่ ๆนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะนะคะ อย่างยิ่งยวดนะคะอลินะคะ อุปสรรคปัญหามีแก่ แต่น้อยนิดนะคะ ผ่านพ้นไปได้นะคะ ปัตตานินะคะเมจิกเชียนค่ะนะคะ จะได้ผู้รู้นะคะ ได้คนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำได้คนที่มีเหตุมีผลนะคะธรรมะธรรมโมนะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะ มรณะนะคะ judgment ค่ะนะคะมรณะแปลว่ามรดกหรือของเก่าของเดิมนะคะ judgment นะคะ วิบากกรรมเก่าวิบากกรรมเดิมได้ทำไว้ตั้งแต่ในอดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันส่งผลถึงตนแน่นอนค่ะนะคะ สุภาค่ะนะคะเพื่อความดีงามคือเรื่องงานนะคะงานดีเด่นมากๆนะคะกรรมะค่ะนะคะ เครียดเรื่องงานนะคะ งานน่าจะมีอะไรติดขัดอยู่เนาะนะคะ แล้วก็การเงินการทองค่ะนะคะลาภะนะคะลาภผลความสำเร็จพอมีค่ะนะคะ วินาศนะนะคะขึ้นตรงมากับอะไรคะขึ้นตรงมากับราศีจับคืออะไรคะคือดาวพระเกตค่ะพระเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยู่ในภพวินาศนะจ๊ะก็ให้ขอไหว้นะคะ ให้ไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ค่าครู 598 บาท ดูโหราศาสตร์ไทยจีนพม่านะคะ เช็คชื่อให้นะคะ และสำหรับท่านใดที่อยากจะขายที่นะคะ อยากจะ เรียนไพ่ยิปซีออนไลน์นะคะแม่ฟ้ายินดีให้คำปรึกษานะคะแม่ฟ้ารับสอนอยู่คอร์สละ 7,999 บาทนะคะ สอน one by one นะคะ สอนทางวิดีโอนะคะ สอนออนไลน์นะคะ แล้วก็ใครอยากจะดูดวงนะคะ 0925190545 นะคะ และสอนทฤษฎีการสื่อสารให้ด้วยนะคะ คนเรามีความรู้แต่ถ้าหากไม่สามารถสื่อสารได้ก็ไม่สามารถจะทำให้ผู้อื่นเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการสื่อได้ค่ะนะคะสำหรับวันนี้แม่ฟ้าฝาก Subscribe ไลค์แชร์ในช่อง YouTube ในช่อง TikTok แล้วก็ Facebook ของแม่ฟ้าด้วยค่ะนะคะ แม่ฟ้าพยากรณ์ Hudaangels ค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภในวันที่ 16 นี้นะคะ16 แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปทำของสำหรับเดือนสิงหาเนาะแต่ขณะที่ทำนี้เป็นวันที่ 16 กรกฎาคมค่ะนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนะคะที่เป็นชาวส่องและชาวกันนะคะ มีความสุขมากสวัสดีค่ะ